งานเข้าครับเพื่อนๆ ลายน้ำเขยื้อนนะครับ ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ควรอยู่นะครับ และที่สำคัญนะครับ เลขเก้านะครับ แล้วก็เก้านะครับ แล้วก็ห้านะครับสี่นะครับเก้าครับห้านะครับเก้านะครับ แล้วก็เก้านะครับ รวมเลขเก้าทั้งหมดนะครับสอง สี่นะครับห้าตัวนะครับ มีเลขห้าอีกสองตัวและเลขสี่แค่ตัวเดียวนะครับ แบงค์นี้นะครับ ลายน้ำเขยื้อนนะครับ ไม่ตรงกรอบนะครับ ล้นขอบเลยนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เลขเก้าหน้าเก้ากลางเก้าหลังนะครับ แล้วก็เก้าหลังๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเก้าหน้าสองตัวนะครับเก้ากลางหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เก้าหลังอีกสองตัวนะครับ double เก้ากันเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ลายน้ำนะครับเขยื้อนแบบนี้เลยนะครับ ไม่อยู่ในกรอบนะครับ ล้นไปด้านขอบด้านบนแบบนี้เลยนะครับ หายากมากๆเลยนะครับสำหรับแบงค์นี้นะครับ เลขสวยลายน้ำเขยื้อนครับ อืมสวยมากๆนะครับ